1 คันที่น้าเบ๊ดมีครับสำหรับ KE25 เนี่ยแกต้องไปหารถแบบเดียวกันมาถึง 3 คันครับเพื่อที่จะทำรถคันเดียวมันขนาดนั้นเลยเหรอครับน้าเบ๊ดฮะ ถามเซียนก่อนซิ่งครับกับปั๊มธันยเดชนะครับในช่วงที่ยัง work from home แบบนี้ครับวันนี้ผมเลยมีรถ1รุ่นนะครับหยิบยกมาพูดคุยกันสักหน่อยนะครับนั่นก็คือ Toyota Corolla ครับแต่ว่าไม่ใช่ในยุคปัจจุบันนะครับย้อนไป 40-50 ปีที่แล้วครับกับ Toyota Corolla KE25 ครับเป็นตัวคูเป้2ประตูสุดคลาสสิกเลยนะครับยุคนี้หลายคนก็นำมาปัดฝุ่นทำใหม่ให้มันเหมือนเดิมที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเซียนของเราฮะน้าเบ๊ด-มนูสาสน์นั่นเองนะครับมีครอบครองทำอย่างเนียนอยู่1คันนะครับแต่ว่าผมไปสืบทราบมาว่า1คันที่น้าเบ๊ดมีครับสำหรับ KE25 เนี่ยแกต้องไปหารถแบบเดียวกันมาถึง3คันครับเพื่อที่จะทำรถคันเดียวมันขนาดนั้นเลยเหรอครับน้าเบ๊ดฮะแต่ว่าก่อนจะไปถามถึงประเด็นนั้นครับเดี๋ยวไปถามน้าเบ๊ดก่อนดีกว่าว่าถ้าย้อนไป 40-50 ปีที่แล้วครับ KE25 ในบ้านเราเนี่ยมีขายออกห้างเป็นป้ายแดงหรือเปล่าแล้วถ้ามีมันราคาเท่าไหร่ครับ
โคโรล่ารุ่นนี้นะครับในรุ่น KE25 เนี่ยมันจะมาใน รุ่นเดียวกันกับ KE20 KE25 นะครับก่อนหน้านั้นก็จะเป็น KE10 KE15 KE17 โคโรล่ารุ่นแรกแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นโคโรล่ารุ่นที่ 2 ต่างกันไม่กี่ปีฮะต่างกันตั้งแต่ช่วงประมาณปี 68 69 มาจนกระทั่งถึงรุ่นนี้ที่เป็นรุ่น KE25 เนี่ยก็อยู่ในช่วงปี 1973 1974 ราคาป้ายแดงตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก 70,000 ได้เทียบกับตอนนี้แล้วซื้อรถรุ่นนั้นได้หลายคันเลยตอนนี้มาทำรถให้สภาพดีๆก็ขึ้นไปหลักแสนได้รถที่อยู่ในตลาดจริงๆก็มีตั้งแต่หมื่นสองหมื่นไล่ขึ้นไปเรื่อยๆฮะเพราะฉะนั้นในรถป้ายแดงนี่ก็จะอยู่ประมาณสัก 70,000 โดยประมาณ
ก็ได้คำตอบเรียบร้อยนะครับย้อนไป 40-50 ปีที่แล้ว KE25 ป้ายแดงออกห้างราว 70,000 บาทมันคนละยุคคนละสมัยค่าเงินมันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับทีนี้ไปถามดีกว่าครับคันที่แกมีอยู่เนี่ยนะครับโอ้โหคันสีส้มผมก็เห็นแกขับมาเจอกันบ่อยๆเหมือนกันนะตอนมาภาคแกก็มีเคยขับมาเหมือนกันแกไปหามาจากไหนครับแล้วต้องใช้ถึง3คันจริงหรือเปล่าทีนี้เรื่องของอะไหล่ด้วยนะครับต้องไปถามเลยว่าอะไหล่รถ 40-50 ปีนี่หามายังไงครับน้าเบ๊ดครับ
ผมหาตั้งแต่เชียงกงนะครับผมหาโดยซื้อรถทั้งคันมาหารถมาในตอนแรกเนี่ยก็เป็นรถลักษณะที่เรียกว่าราคาไม่สูงมากเมื่อราคาไม่สูงมากสภาพมันก็ไม่ดีนะเมื่อสภาพไม่ดีมันก็ต้องเอาเข้ามาหลายคันกว่าจะได้มาเป็นรถ1คันเนี่ยจะต้องใช้รถในรุ่นเดียวกัน3คันด้วยกันอุปกรณ์ตกแต่งภายในทั้งหลายเนี่ยแดชบอร์ดสภาพยางอะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ยมันต้อง เข้ามาในรุ่นที่มันอยู่เป็นโชว์รูมจะมาใช้เงินมากก็ไอ้ตรงส่วนประกอบ component มันเนี่ยแหละครับในส่วนแม้กระทั่งกันชนหน้าในส่วนของไฟหรี่ไฟท้ายให้มันเข้ายุคให้มันได้สภาพดีแต่ตัวนี้เนี่ยบังเอิญโชคดีตรงที่ว่าผมมี connection กับทางโตโยต้าพอสมควรได้อะไหล่ที่คิดว่าเป็น dead stock นะ dashboard นี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับกันชนหน้าหลังนี่ใหม่เอี่ยมหน้าปัดในรุ่นที่ผมอยากจะได้เป็นรุ่น TE 27 เข็มไมล์มันไม่ใช่180นะครับเข็มไมล์มันจะต้องขึ้นมาเป็น200ผมได้หน้าปัดในชุดนี้มาแล้วไอ้เจ้าตัว3เกลอที่เป็นตัววัด dashboard ด้านหน้าเนี่ยมีช่อง3ช่องวัดแบตเตอรี่วัดน้ำมันเครื่องวัดความร้อนเนี่ยตรงนั้นก็ถือว่าหายากแล้วก็ราคาสูงทีเดียวอีกอันหนึ่งที่คิดว่าหายากมากๆก็คือ emblem ด้านนอกที่มันเป็นโลโก้ที่บอกว่าเป็นตัวเลวินบอกตรงๆว่าตอนนี้มีของแต่ไม่กล้าติดนะกลัวไปจอดที่ไหนแล้วมันเกิดมีคนรู้แล้วก็เอาไปตรงนั้นถือว่าเป็นความยากในระยะ5ปีก็ถือว่าเร็วนะครับในขณะเดียวกันถ้าถามราคาคงจะบอกยากนะครับเพราะว่า list เนี่ยผมทำทั้งหมดเลยกับการที่จะรวมราคาไว้บางครั้งพอเปิดออกมาแล้วก็อยากจะปิดมันนะครับแล้วก็แน่นอนเลยถ้าคิดอยากจะขายรถคันนี้ยังไงก็ขาดทุนเยอะด้วยกับการที่ได้ทำรถ1คันย้อนอดีตในยุคที่เราแข่งขันอยู่แล้วก็มาได้ feeling ในยุคนั้นจริงๆกับการใช้ณปัจจุบันนี้ครับแต่มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับกับการที่จะหาอะไหล่ให้ได้ครบๆแล้วก็ได้มาอยู่กับรถที่เราใช้ทำไมเราจะใช้รถคันนี้คือย้อนไปในอดีตที่ผมแข่งรถเนี่ยผมใช้รถ KE25 เพราะฉะนั้นในแรงบันดาลใจว่าทำไมจะต้องมาเป็น KE25 ก็คือตั้งหลักเอาไว้ว่าเราอยากจะได้รถในยุคที่เราใช้และใช้แข่งขันนะครับก็จะเป็นการย้อนอดีตในช่วงนั้นกลับมาอยู่ในยุคปัจจุบัน
นั่นก็คือเรื่องราวของ KE25 นะครับหนึ่งในคันโปรดของน้าเบ๊ดที่ทำมาเป็นเวลาต้องบอกว่า 5 ปีครับรถระดับนี้คือไม่ใช่เข้าอู่ปุ๊บทำเดือน 2 เดือนหรือปีเดียวเสร็จนะคือต้องทำไปออกมาวิ่งไปได้รู้อาการได้รู้ว่าขาดตรงไหนเติมตรงไหนของน้าเบ๊ดนี่ก็โอ้โหมี 5 ปีกว่าจะได้ออกมาสภาพเนียบแบบนี้นะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของถามเซียนก่อนซิ่งในช่วงที่ work from home กันแบบนี้นะครับหลายคนก็อยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วย Tonkit360 ไปแล้วครับสวัสดีครับ ถึงล้านไหมครับ
<laughs> ไม่น่าถึงนะเอา <laughs>